เคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ เรา มาแวะไหว้นะคะ องค์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอนุสาวรีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู รูปแบบต่างๆที่อยู่หน้า อนุสาวรีย์นะคะ ก็จะเป็นการแกะสลักนะคะ สีขาว บอกถึงประวัติศาสตร์นะคะ ความเป็นมานะคะ สามารถเดินขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะคะ ประวัติ ช้างเผือกนะคะ แล้วก็การจับช้างนะคะ ต่างๆตลอดจนถึงรายชื่อนะคะ เชียงปุมหัวหน้าบ้านเมืองที เป็นหลวงสุรินทร์ภักดีนะคะ ตากะจ๊ะเป็นหัวหน้าบ้านโคกลำดวนนะคะ เป็นหลวงแก้วสุวรรณ เชียงขันอยู่ร่วมกันกับตากะจ๊ะเป็นหลวงปราบนะคะ เชียงคะเป็น หัวหน้าหมู่บ้านอัญจปนึง เป็นหลวงเพชรนะคะ เชียงศรีนะคะ เป็นหัวหน้าหมู่บ้านกุดหวาย เป็นหลวงศรีนครเตานะคะ เชียงชัยเป็นหัวหน้าหมู่บ้านกุดประไทย เป็นเป็นขุนชัยยสุริยวงศ์นะคะ โอ้ชื่อเพราะจังนะคะ เนี่ยก็ได้รับความดีความชอบนะคะ จากการที่จับช้างเผือกได้นั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเส้นสวงนะคะ ศาลประกึมช้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิถีความเชื่อแบบ ชาวกุยนะคะ ที่จะมีการจับช้างก็จะมีการเส้นสวงบูชาก่อนนะคะ และก็ตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายนะคะ การวางศิลาฤกษ์นั่นเองนะคะ ป้ายฤกษ์นะคะ การลงมาวางว่านู่นนี่นั่นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นคำสั่งในการจับช้างนะคะ รูปแบบ สถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการแต่งกายใน สมัยนั้นนะคะ อ่าก็จะเป็นประวัติเนาะ เป็นประวัตินะคะ ที่น่าศึกษา นะคะ อันนี้ก็คือ การมาบูชาพญาสุรินทร์ภักดีนะคะ ใครสำเร็จก็จะถวายฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ พวงมาลัยนะคะ ดอกไม้ใบสีหัวหมูเครื่องไหว้ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีความเชื่อ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องไหว้นะคะ ของเขานะคะ หนึ่งชุดเครื่องไหว้ที่ทางร้านเขาได้จัดเป็นชุดๆอย่างนี้ ก็เครื่องไหว้ของเขาก็จะเป็นช้าง <coughs> ม้านะคะ เครื่องไหว้นะคะ